สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ 10 กันยายน 2565 นะครับ กับคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมนะครับ คอลัมน์นี้ตีพิมพ์ลงใน เว็บไซต์ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะหาอ่านเพิ่มเติมได้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องดีๆ ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับอะไรทั้งสิ้นเลย แต่ว่าเป็นเรื่องที่อยากจะมาบอกกล่าวมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์สองราชวงศ์ด้วยกัน พูดง่ายๆก็คือความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไทยกับราชวงศ์อังกฤษนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้คือ 70 ปีแห่งการครองราชย์ เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ วันที่ 8 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 แห่งสหราชอาณาจักร เสด็จสวรรคตอย่างสงบ ข่าวนี้แหละครับ ได้นำเอาความโศกเศร้ามาให้กับผู้คนทั้งโลกเลยทีเดียวนะครับ คือโลกเนี่ยไม่ได้สูญเสียเพียงแค่สมเด็จพระราชินีนาถเท่านั้นนะครับ แต่ว่าโลกกำลังสูญเสียบุคคลซึ่งมีความสำคัญในประวัติศาสตร์โลกมากที่สุดคนหนึ่ง เป็นประวัติศาสตร์ที่ต่อเนื่องมาอย่างยาวนาน 70 ปีกับอีก 214 วันที่ทรงครองราชย์ มีแง่มุมหลายแง่มุมครับของ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2นะครับ กลับมามีการพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเรื่องความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างราชวงศ์อังกฤษกับราชวงศ์ไทย เนื่องจากว่าทั้งสองประเทศปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเหมือนกัน มีนายกรัฐมนตรีมีรัฐสภาเหมือนกัน ความคล้ายกันตรงนี้แหละครับ ได้สร้างความสัมพันธ์พิเศษระหว่างราชวงศ์ทั้งสองราชวงศ์มาอย่างต่อเนื่องและก็ยาวนานที่สำคัญนะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่2ต่างทรงครองราชย์ ร่วมยุคสมัยมาอย่างยาวนานเหมือนกันด้วย ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งนี้นะครับ ยากที่จะหาราชวงศ์ใดเนี่ยมาเปรียบเทียบนะครับ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนระหว่างกันมีมาอย่างต่อเนื่อง ย้อนความกลับไปนะครับ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกในวันที่ 27 สิงหาคมปีพุทธศักราช 2502 ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรอย่างเป็นทางการครั้งแรกในวันที่ 19 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศต่างๆ 14 ประเทศในครั้งนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับเริ่มจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตามด้วยประเทศในแถบยุโรปหลายประเทศ โดยสหราชอาณาจักรเป็นประเทศที่2ของการเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนั้น วันที่ 19 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2503 ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระราชดำรัสตอบ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ในงานเลี้ยงถวายที่พระราชวังบักกิงแฮม พระองค์ท่านบอกว่าอย่างนี้ครับ ในประเทศของหม่อมฉันลักษณะนิสัยของชาวอังกฤษนั้นเป็นที่ชื่นชมมาก ความตรงไปตรงมา ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬารวมทั้งความอดทนไม่ย่อท้อนั้น ถือเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดใจและสร้างแรงบันดาลใจด้วยเหตุนี้ จึงเหมาะสมอย่างยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระอัยกาของหม่อมฉัน ทรงเลือกสหราชอาณาจักรเป็นประเทศแรกในการส่งนักเรียนไทยกลุ่มแรกมาศึกษาต่อในต่างประเทศ แม้ประชาชนชาวไทยจะไม่สามารถมาเยี่ยมเยือนประเทศแห่งนี้ได้ทุกคนแต่หม่อมฉันรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติที่ได้เป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยในการนำไมตรีจิตและความปรารถนาดีมามอบให้ฝ่าบาทผู้ทรงเป็นประมุขของประเทศ หม่อมฉันหวังว่าการมาเยือนของหม่อมฉันในครั้งนี้ จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของราชวงศ์ของเราทั้งสองมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นและจะช่วยเสริมสร้างสัมพันธไมตรีระหว่างสองประเทศที่มีมาอย่างยาวนานให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน พระราชดำรัสนี้นะครับถูกบันทึกเอาไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยได้รู้ความสัมพันธ์ของราชวงศ์ทั้งสองราชวงศ์มีมาช้านานแล้วนะครับและทั้งสองพระองค์นี้ทรงเสด็จพระราชดำเนินเยือนอังกฤษอีกครั้งหนึ่งเป็นการส่วนพระองค์หลังจากนั้น ในอีก 6 ปีถัดมา ขณะที่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2และเจ้าชายฟิลิปในยุคแห่งอดินบะระพระสวามีเคยเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ2ครั้งนะครับครั้งแรก ในเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2515 และครั้งที่2ก็คือเมื่อปีพุทธศักราช 2539 ในเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2515 นะครับสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2เจ้าชายฟิลิปและเจ้าหญิงแอน พระราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยโดยเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระราชวังบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและที่จังหวัดเชียงใหม่ ปีพุทธศักราช 2539 ครับ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2และเจ้าชายฟิลิปเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในโอกาสปีกาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี เป็นเวลานาน 5 วันด้วยกัน คือระหว่างวันที่ 28 ตุลาคมจนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายน โดยได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงงานในหลายพื้นที่นะครับทั้งด้านวิชาการด้านการค้าด้านการลงทุนและก็ด้านการทหาร ในเทศกาลคริสต์มาสวันที่ 25 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2560 นะครับ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 พระราชทานพระราชดำรัสเนื่องในเทศกาลคริสต์มาส และบนโต๊ะทรงพระอักษรปรากฏว่ามีแท่นปากกาเครื่องเขียนถมทองพร้อมอักษรพระปรมาภิไธยภปร.ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรถวายในการแลกเปลี่ยนของที่ระลึก วางอยู่บนโต๊ะด้วย วันที่ 9 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2549 ในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เจ้าชายแอนดรูดยุคแห่งยอร์กแห่งสหราชอาณาจักรได้เสด็จพระราชดำเนินแทนสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ผู้เป็นพระราชมารดาเพื่อเข้าร่วมในพระราชพิธีดังกล่าว วันที่ 6 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2552 เจ้าชายแอนดรูดยุคแห่งยอร์กเสด็จเยือนประเทศไทยในฐานะผู้แทนทางการค้าและการลงทุนระหว่างประเทศอังกฤษเพื่อส่งเสริมและกระชับความสัมพันธ์ทางการค้า ระหว่างทั้งสองประเทศ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 พระชนมพรรษาครบ 87 พรรษา สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงส่งพระราชสารมาถวายพระพรชัยมงคลมีใจความว่าหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 87 พรรษาของฝ่าพระบาท หม่อมฉันมีความยินดีที่ได้เห็นความสัมพันธ์ระหว่างสหราชอาณาจักรกับประเทศไทยดำเนินมาอย่างแน่นแฟ้นเป็นเวลากว่า 400 ปีบนพื้นฐานของมิตรภาพอันยั่งยืนระหว่างประชาชนชาวไทยและประชาชนชาวอังกฤษ หม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลแด่ฝ่าพระบาทเพื่อทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญ ครั้นเมื่อสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ได้ทรงทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงได้ส่งพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยต่อการเสด็จสวรรคตดังกล่าว และนอกจากนี้นะครับรัฐบาลอังกฤษยังลดธงครึ่งเสาเหนือพระราชวังบักกิงแฮมเหนืออาคารรัฐสภาเวสต์มินสเตอร์และก็สถานที่ราชการอีกหลายแห่งเพื่อร่วมแสดง ความอาลัยต่อการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ต่อมาครับในวันที่ 24 ตุลาคมปีพุทธศักราช 2560 นะครับ เจ้าชายแอนดรูว์ดยุคแห่งยอร์กราชวงศ์อังกฤษ ได้เสด็จพระราชดำเนินมายังประเทศไทยเพื่อร่วมงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งทำให้เห็นความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างสองประเทศที่มีให้กับกันและกัน พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองราชย์เป็นเวลานาน 70 ปีก่อนจะเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2559 ในขณะที่สมเด็จพระบรมราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 ทรงครองราชย์ครบ 70 ปี ในปี 2565 และเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 8 กันยายน ปีพุทธศักราช 2565 พระชนมพรรษา 96 พรรษา นี่แหละครับคุณผู้ฟังครับ ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างราชวงศ์ไทยกับราชวงศ์อังกฤษช่วง 70 ปีแห่งการครองราชย์ประวัติศาสตร์นี้จะถูกบันทึกเอาไว้ตลอดกาลนะครับ